สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ คือเก่าเนาะค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ พ่อก็เอาต้นกล้วยนะคะ มาสับเนาะค่ะ สับให้ควายกินเบิ่งนะ ควายก็รู้ๆ เด้อค่ะ พุ้นอยู่ในฮั้วพุ้น เห็นตาสับกล้วยนะคะ ก็อยากเตรียมพร้อมพากันเข้ามากินละค่ะ คือเพิ่นรู้นะ เพิ่นเคยกินเนาะค่ะ พุ้นเบิ่งนะคะนะ เรียกสับลาบกันผู้จะเข้ามา
หา 22,000 แม่มึงควายมึงนะ
เท่าใดก็พ่อ
22,000
โอ้ เนาะกะ พ่อลูก <laughs> พ่อลูกคุยกันเนาะค่ะ เพิ่นคือหัวการค้า แต่เพิ่นสิขอซื้อควายน้องใบตองนะคะ เป็นควายของสาวดอยเด้อค่ะ พ่อบอกว่าขอซื้อเท่าใดนะพ่อ ฮะ เว้าใหม่เบิ่งหนู คือหัวหมอแท้ ฮะ ฮะ เว้าใหม่เบิ่งหนู
22,000
โอ้ ตานี่เนาะ
จ่ายสดเลย
โอ้ จ่ายสดอีกต่างหากว่าซั่น เบิ่งหนูพี่น้องเอ๋ย พ่อฉัน โอ้ หัวหมอขนาด ใบตองเด้อค่ะ เพิ่นอยากซื้อใบตอง ใบตองเป็นควายของสาวดอยเด้อค่ะ เพราะว่าคุยกันเนาะค่ะ ว่าให้พ่อเลี้ยงแล้วก็แบ่งลูกคนละตัวเนาะค่ะ เพิ่นให้ราคาสาวดอย 22,000 ใบตองท้องอันนะ ปื๊ด เว้าไปล่าบัดนี้ <laughs> ควายตัวละ 4-5 หมื่น ให้ 22,000 ครึ่งราคาบ่ตา นะคะ นี่ค่ะ สับกล้วยนะ
โอ้ย ไหนแล้วก็ใหญ่เลยหวานเนาะ
เออ มันสิคลอดล่ะ
ใหญ่ยาว เขาคือ
เบิ่งเด้อค่ะ เห็นตาสับกล้วยพากันมาแล้วอยากกินเนาะค่ะ เคยกินเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวสิเปิดให้ อย่ามุด มีแต่ลวดหนาม พอเปิดรั้วแค่นั้นละค่ะ <laughs> เพิ่นเคยกินเนาะค่ะ นั่น นั่น พากันมาละค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ใบตองนี่แม่ปุ้งนี่ คลอดเด้อลูก อย่าลอยคลอดกลางคืนนะตอง ตองเอ้ย อย่าลอยเด้อ เอากลางเว็นเด้อตองเด้อ เด้อค่ะ มักขนาด มันเคยกินนะคะ เพิ่นก็มักพร้อมนะคะนี่ ค่ะ เพิ่นพากันมาเคยกิน ไปไหน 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 ใบตองมักขนาดเนาะค่ะ แซ่บบ่ตองนะคะ เพิ่นกินมาตั้งแต่เกิดเนาะค่ะ เพิ่นเกิดมาเพิ่นก็หันมากินต้นกล้วยใบตองเนาะค่ะ ก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นใบตองเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหตุที่ชื่อใบตองเนาะค่ะ ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะนี่ เพราะแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ
เอา ย้ำมานี่อ่ะ ถ้าเอาขังที่ปาก
พ่อก็เฮ็ดเวียกอยู่เมิดมื้อเนาะค่ะ เพิ่นเคยเฮ็ด บ่เซาเด้อค่ะ เจ็บขาก็บ่เซา และพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะค่ะ เป็นจั่งซี้แหละค่ะ <laughs> พ่อก็บ่เซา จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเนาะค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อค่ะ ในทุกๆ เรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ